สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูของในซุปเปอร์มาร์เก็ตในดูไบนะคะ แล้วจะพาไปซื้อหมูด้วยนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ เราจะพาไปซื้อหมูค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมูที่นี่จะเป็นหมูแช่แข็งนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ หูหมู ราคาเท่าไหร่คะ
สมองหมู
ราคา12 แฮมก็ประมาณ90
12 ห้าม
บาทเนาะ
90 100ประมาณ
ซื้อ3ชั้น หั่นแบบเบคอน
อันนี้ซี่โครงป่ะซี่โครง ไม่ใช่สามชั้นมีสามชั้น แต่มันไม่สวย มันเยอะ
นี่นะคะเราก็ได้หมูแล้ว อันนี้ก็ประมาณ15แฮมก็ประมาณ110 บาทนะคะ แล้วก็ให้เขาตัดให้ นี่เขามีเครื่องตัดนะคะ Yes, more small. Yes.
อ๋อมันอัดมาแล้วแล้วมัน
อันนี้หูหมูนะคะเลือกมาเลย ไม่ต้อง 13แฮม ไปคูณ 8.7 นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ95 บาท เอาอันนี้เหรอ
อะไรก็ได้
อันนี้น่าจะ1หูอ่ะ
มันเหมือนหลายหูรวม
มาดูราคาไก่นะคะ อันนี้ตีนไก่นะคะ 6แฮม 6คูณ
นี่มีโครงไก่
8.7 นะคะ เครื่องใน อันนี้โครงไก่ เราชอบกินโครงไก่ด้วยนะคะ เราก็จะเอาโครงไก่ไป โครงไก่ราคาเท่าไหร่คะ
9แฮมค่ะ
9แฮมก็ประมาณ
เอาไปกี่อันดี
9.75 น่าจะประมาณ90 บาทนะคะ ไป2อันค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อ เอาไปค่ะ ไปต่อที่ไข่ไก่นะคะ
ไก่
มีอันเล็กอันใหญ่นะคะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
อันนี้จะเป็นพวกขนมนะคะ เห็นไหม 2.5 อันหนึ่งนะคะ ถ้าแบบนี้จะเป็นที่แพ็คไว้แล้วนะคะ
เอาพริกเขียวไปรวมพริกด้วยไหม
เป็นโซนนะคะ
โอเค โอเค โอเค
โอเค
อันนี้ใช้นางยกน้ำให้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนหมูนะคะ
โซนหมูโซนไก่ฝั่งนู้น
ผักก็อีกโซนหนึ่ง
โซนไก่ฝั่งนู้นอันนี้จะเป็นโซนขนมแล้วก็โซนของใช้อยู่ตรงกลางๆแล้วก็มีของมีมาม่าไทยด้วยค่ะที่ฉันเห็น
อะไรพาไปดูหน่อยสิ
นี่ค่ะมาม่า
ก็ถ่ายไปเลยสิคะ ดูราคาสิคะ
อันนี้อันละ1แฮม95
1.95 แฮมนะคะ แล้วก็แต่ที่ร้านไทยฉันเห็นมัน
ใช่
1.5 เองนะ
1.5
ลังหนึ่ง30ห่อ65 แฮม ราคามันต่างกันเนาะ
ต่างกันเอาไปแค่
ไหนพาไปดูโซนผักสิคะ เดินตรงไปเลยค่ะ
มาค่ะพามาดูโซนผักมาตรงนี้ด้วย ขอแนะนำกะทินะคะถ้าจำไม่ผิดกะทิจะอยู่โซนนี้
มันมีกะทิอร่อยดีอยู่
มีกะทิที่เราใช้ทำ นี่ค่ะ
กะทิที่มันแตกมันอันเนี้ยโอเค
อันนี้กะทิแตกมันนะคะถือว่าเป็นกะทิที่โอเค มาค่ะตามมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นมีข้าวนะคะ นะคะตอนนี้ก็จะเป็นโซน ของใช้
เออ
น้ำยา
ดูราคาให้หน่อยสิ
อันนี้21แฮมนะคะน้ำยาย้อมผมสีดำ แล้วก็จะมีพวกครีมสระผมแพนทีนของใช้อันนี้ของใช้เด็กน้อย
ก็นึกว่าขายของอีดอก นี่พามาเดินดูนะคะ ไม่ได้มาขายของ
ทำเดินดู อันนี้เดตอ 7.75 แฮมก็ถือว่าแพงอยู่นะคะเดตอ มาต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของใช้นะคะมันจะเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำ น้ำยาขัดกระจก ถูพื้นค่ะ
แปรงฟัน
<laughs> ไม่ใช่
เออปะ
ถูพื้น ถูพื้นนี่จะเป็นแก้ว สวยๆ
ไหนไปดูผักสิ
อันนี้ก็จะเป็นหมูแป้งนะคะ
เออ
หมูแป้ง
เออ เดี๋ยวมันเห็นหน้าคนอื่น นี่ไม่ได้เข้าไปหรอกเราถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเห็นคนอื่นประมาณนี้เนาะปะเราไปคิดเงินกันเถอะปะ
นี่นะ
อืม อันนี้มีน้ำ ผัก อันนี้หมูที่เขาหั่นให้เราเมื่อกี้กี่บาทนะคะ ยกหมูขึ้นมาสิ
อันนี้หมูหั่นเป็นชิ้น25แฮมค่ะ
เออ
อันนี้15แฮมค่ะ อันนี้31แฮมค่ะหั่นอันนี้หั่นแบบหมูกระทะ
อืม
<laughs> จะทำกินหมูกระทะ มะละกอ9แฮมนะคะประมาณเกือบ100อะค่ะ
เดลิเวอรี่อันนี้เราจ้างคนไปส่งนะคะ ให้ทิปเขาสัก10แฮมนะคะ ประมาณ87 บาทนะคะ เนี่ยนะคะเขาจะไปส่งให้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องถือเอง เดี๋ยวไปสรุปกันที่ห้องนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง หนักอยู่เด้อ
ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะเราได้ของครบไหม
หมดเท่าไหร่คะเมื่อกี้
หมดไป227แฮมค่ะ
227แฮมนี่ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไรบ้างมา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
หมู
เนื้อหมูนะคะ
ตระกูลหมูเมื่อกี้เราเอาทั้ง3ชั้นเราเอาแบบเนื้อหมูแล้วก็มีหูหมูด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผัก
แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ตะไคร้
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใช
แล้วก็
่
น้ำ2แพ็ค
แล้วอันนี้ก็เป็น
แล้วจะเป็นพวกไข่
อันนี้ไข่ค่ะ2แพ็คเพราะเรากินไข่เยอะมาก อันนี้จะเป็นเครื่องในไก่นะคะแล้วก็ตระกูลไก่2แพ็คโครงไก่หูหมู โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ของครบนะ
ยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาพาไปดูอะไร พาไป ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณมากทุกการรับชม ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ